สวัสดีครับ ร้าน My Computer เซียรังสิตนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตเครื่องโน้ตบุ๊กที่ต่อออกจอนอกนะครับ แต่ไม่ออกจอใน อันนี้โดยมากแล้วจากอาการที่เราซ่อมมานะครับ คือตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้จอไม่ได้เสียนะครับ สายแพไม่ได้เสีย แต่ที่มันเสียนะก็คือตัวชิป ของ เอ ที ไอ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตง่ายๆ เวลาเวลาเราเช็คเนี่ย เราเช็คกันยังไงว่าจอเสียหรือว่าชิปเสียหรือว่าสายแพเสีย อ่าครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คให้ดูนะครับว่ามันทำไมถึงออกแต่จอนอกไม่ออกจอใน เดี๋ยวเราลองมา test ให้ดูกันอีกครั้งนะครับ อันนี้เปิดไปแล้ว อ่า นี่เราเปิดมาอีกครั้งหนึ่ง เสียบปลั๊กไฟ แอล อี ดี ต้องขึ้นสีขาวโอเคใช้ได้ เดี๋ยวเราจะมา on แต่ตัวนี้ก็คือมีตัว ที่เขา มีสวิตช์ on อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ต้องใช้ gripper เขี่ยเอานะครับ อ่า พัดลมหมุนนะครับ อ่า จอในไม่ออกนะครับ อ่า เราไปดูจอนอกก็คือจอนอกออกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ เราจะมาเช็คเบื้องต้นว่า จะดูยังไงว่าชิปเสียจริงหรือเปล่า ก็คือเราจะทำกันง่ายๆเลย เราจะรื้อเครื่องออกมา แล้วทำการใช้ hot air เป่าไปในที่ตัวชิปนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา hot air ไปกระตุ้นชิปแล้วชิป แล้วเกิดว่าภาพมันออกเนี่ยก็คือแสดงว่าชิปจอเสียแล้วก็เปลี่ยนชิปได้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะมารื้อเครื่อง test กันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอรื้อเครื่องก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามารื้อ sink แล้วลองใช้ความร้อนกระตุ้นตัวชิปดูกันแล้วกันนะครับ วิธีเช็คง่ายๆว่าชิปจอเราเสียจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นเก่าๆเนี่ยหรือว่าเครื่องรุ่นใหม่ๆที่มีอาการลักษณะคล้ายๆกันเนี่ย ก็ลองเอา hot air ไปกระตุ้นที่ตัวชิปการ์ดจอดูนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามันติดเนี่ยก็แสดงว่าชิปการ์ดจอเสียนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาใช้ hot air นะครับผม ตั้งไปที่ความร้อนประมาณ สามร้อยห้าสิบ องศานะครับ เวลา test ก็เอามือมาจับตรงนี้เป่าให้มันร้อนระดับหนึ่ง ถ้ามันร้อนมากแล้วก็ละ อ่ะเดี๋ยวเราจะมากระตุ้นกันนะครับ ให้มันร้อนจนมือเราจับไม่ได้เราถึงพอนะครับ มือนี่หมายถึงมือที่เราจับตัวใต้ชิปนะครับ โอเค ร้อนหรือยังครับทีมงาน อ่า ร้อนแล้วพอเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นแป๊บหนึ่ง อ่า เราประกอบ test เปลือยไปเลยก็ได้ครับผม ไม่ต้องใส่ sink ก็ได้ เพราะว่าเรา test ว่าเราจะเช็คเฉยๆว่าตัวชิปการ์ดจอเนี่ยเราเสียจริงหรือเปล่า ถ้ามันออกจอในก็แสดงว่าชิปกับจอเนี่ย ไม่ใช่ชิปกับจอหมายถึงสายแพรกับตัวจอเนี่ยไม่เสีย อ่า อันนี้เราจะ test แบบเปลือยนะครับผม ไม่ต้องต่อเยอะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ต่อสายไฟด้วยครับ แต่เราจะ on ได้แป๊บหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ sink นะครับ เราจะเราจะมาเช็คว่า ตัวชิปเราเนี่ยเสียจริงหรือเปล่าถ้าเสียเราก็ทำการเปลี่ยนชิปก็ส่งงานลูกค้าได้เลย อันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า เครื่องใช้ได้แต่จอนอกนะครับ จอในใช้ไม่ได้แต่ โอเคแค่นั้นนะครับ เอาแค่นั้นก็เสียบอะแดปเตอร์นั่นเลย ชิปเย็นหรือยัง โอเค เดี๋ยว นั่นแหละครับ อ่า แล้วก็เอา clipper มาคลิปที่ตัวขาสวิตช์ลัดนะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้คือ เคลียร์เลย เคลียร์ให้อย่าไปโดนตัวอื่นนะครับ ให้เฉพาะ
สอง หนึ่ง
อ่า ไม่ไม่ เคลียร์คู่นี้เลย อ่า เคลียร์จ้ำ อ่า อ่า ติดปุ๊บ เราก็รอดู อ่า เห็นไหมครับ ติดมีแสงออกจากตอนแรกไม่ออกแล้วกันนะครับโอเค แสดงว่าตัวนี้ confirm เลยว่าเรา test เอาออกเลยกันนะครับ เพราะว่าเราแค่เช็คเฉยๆ อ่า ตัวนี้เราก็สรุปได้เลยนะครับ ว่าตัวของชิปการ์ดจอเนี่ยเสียแน่นอน เราก็ทำการเปลี่ยนชิปได้เลยถอดให้หน่อย อ่า นี่ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเวลาเปลี่ยนจอเปลี่ยนสายแพนะครับ เพราะว่าถึงจะรื้อเปลี่ยนไปมันก็ไม่ได้เสียสองอย่างนี้ พวกเครื่องรุ่นเก่าๆหรือเครื่องรุ่นใหม่ๆที่มีลักษณะแบบเนี้ย ก็คือออกจอนอกไม่ออกจอใน ให้สันนิษฐานไปเลยว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือตัวชิปการ์ดจอเนี่ยเสียครับ อ่า ชิปตัวนี้ครับผม เครื่องของลูกค้าที่มีลักษณะอาการคล้ายๆแบบนี้คือต่อออกจอนอกไม่ออกจอในเนี่ย หมายเราก็คิดให้ได้เลยว่าตัวชิปเนี่ยอาจจะเสียไปละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราใช้ hot air กระตุ้นเฉยๆนะครับ ว่ามันกระตุ้นแล้วมันใช้งานได้หรือเปล่า ถ้ากระตุ้นแล้วใช้งานได้เนี่ย เราก็จะทำการยกชิปตัวนี้ออกแล้วเปลี่ยนชิปใหม่ โอเค คลิปนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้า มีลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้ก็ลองเช็คเบื้องต้น ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มี hot air เนี่ยให้ใช้ไฟแช็กลนก็ได้นะครับ เอามือจับใต้แล้ว ใต้ตัวชิปให้มันร้อน คือร้อนเราจับไม่ได้เราก็พอแล้วครับ ถ้าเกิดว่ามันร้อนไม่มากเนี่ย มันจะกระตุ้นตัวชิปไม่ได้นะครับ โอเค คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับลูกค้านะครับ สวัสดีครับ